เสียงฝนที่โปรยปรายลงบนถนนหินหน้าห้างสรรพสินค้าหรูใจกลางเมืองหลวงไม่ได้ทำให้ชายชราผู้หนึ่งละสายตาไปจากประตูอัตโนมัติที่เปิดปิดอย่างเป็นจังหวะเขาสวมเสื้อเชิ้ตเก่าที่มีรอยขาดตรงแขนกางเกงผ้าสีซีด และรองเท้าหนังที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนข่วนสายตาของเขาจับจ้องไปที่ผู้คนมากมายที่เดินเข้าออกจากห้างแห่งนี้รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาเผยให้เห็นถึงความสุขเรียบง่ายเพียงแค่ได้มองดูความเป็นไปของผู้คน แต่ไม่นานนักรปภ.ในชุดสูทสีดำก็ก้าวออกมาจากประตูอย่างรวดเร็วก่อนจะยืนกอดอกแล้วพูดด้วยน้ำเสียงห้วนสั้น คุณลุงตรงนี้เป็นพื้นที่ของห้างนะครับกรุณาออกไปด้วย ชายชราหันไปมองริมฝีปากยังคงแต้มด้วยรอยยิ้มเขาพยักหน้าอย่างสุภาพฉันก็แค่ยืนดูเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่มันดูไม่เหมาะสมครับลูกค้าหลายคนร้องเรียนว่ามีคนไร้บ้านมายืนอยู่หน้าห้าง คำพูดนั้นทำให้หัวใจของชายชราไหววูบไปเล็กน้อยเขาไม่ได้เป็นคนไร้บ้านเขามีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่เก่าทรุดโทรมแต่เขาแค่อยากมาดูห้างนี้ห้างที่เคยเป็นเหมือนชีวิตของเขารปภ.ไม่ฟังคำอธิบายเขายื่นมือมาคว้าแขนของชายชราแล้วดึงออกไปจากหน้าห้างเสียงคนรอบข้างดังเซ็งแซ่บางคนมองมาด้วยความเวทนาแต่ไม่มีใครคิดจะเข้ามาช่วย ชายชราหันกลับไปมองห้างเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะก้าวเดินหายไปท่ามกลางสายฝนที่ตกหนักขึ้น หลังจากถูกไล่ออกจากหน้าห้างชายชราเดินกลับบ้านอย่างช้าๆท่ามกลางสายฝนที่เย็นเฉียบบ้านของเขาเป็นเพียงกระท่อมเล็กๆที่ตั้งอยู่ในตรอกแคบๆไม่ไกลจากใจกลางเมืองแม้มันจะเก่าทรุดโทรมแต่ทุกมุมของบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความทรงจำชายชราคือลุงสมัย อดีตชายผู้เคยเป็นส่วนหนึ่งของห้างหรูที่เขาเพิ่งถูกไล่ออกมาหลายสิบปีก่อนห้างแห่งนี้ยังเป็นเพียงอาคารเล็กๆที่มีพนักงานไม่กี่คนลุงสมัยเป็นหนึ่งในคนที่ช่วยสร้างห้างนี้ขึ้นมาจากศูนย์เขาทำงานเป็นช่างก่อสร้างอยู่หลายปีก่อนที่จะได้รับโอกาสให้เป็นหัวหน้าฝ่ายดูแลอาคาร เขาทุ่มเทให้กับงานนี้อย่างสุดหัวใจทุกซอกทุกมุมของห้างเขารู้จักเป็นอย่างดีเขารู้ว่าลิฟต์ตัวไหนมีเสียงดังผิดปกติรู้ว่าท่อระบายน้ำจุดไหนต้องได้รับการซ่อมแซมและรู้แม้กระทั่งว่ามีหนูตัวไหนชอบแอบมากินเศษอาหารหลังร้านเบเกอรี่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปห้างแห่งนี้ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเปลี่ยนผู้บริหารไปหลายครั้งจนในที่สุดวันหนึ่งลุงสมัยก็ได้รับซองจดหมายสีขาวที่แจ้งว่าเขาถูกปลดจากงานด้วยเหตุผลว่าเกษียณแล้วควรได้พักผ่อน เขาไม่ได้โกรธไม่ได้เสียใจแต่เขารู้สึกเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิตได้หายไป แม้จะไม่ได้ทำงานที่ห้างแล้วแต่ทุกวันเขาก็ยังคงเดินผ่านไปดูเงียบๆแค่มองห้างที่เขารักก็ทำให้หัวใจมีความสุขแล้วแต่ใครจะคิดว่าวันหนึ่ง เขาจะถูกมองเป็นเพียงชายชราไร้บ้านที่ไม่น่าพิสมัยสำหรับสถานที่ที่เขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของมัน รุ่งเช้าวันต่อมาเรื่องที่ลุงสมัยถูกไล่ออกจากหน้าห้างได้กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์คลิปวิดีโอที่มีคนถ่ายไว้ถูกแชร์ต่อกันอย่างรวดเร็ว ในคลิปแสดงให้เห็นภาพของชายชราที่ถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยผลักไสออกไปท่ามกลางสายฝนแม้ว่า เขาจะไม่ได้โวยวายหรือก่อความวุ่นวายใดๆแต่กลับถูกปฏิบัติเหมือนไม่มีคุณค่า แคปชั่นของโพสต์เขียนไว้ว่าชายชราคนนี้เป็นใคร ทำไมเขาถึงถูกไล่ออกไปเหมือนไม่มีตัวตน ความคิดเห็นใต้โพสต์มีมากมายบางคนตำหนิห้างที่ปฏิบัติกับชายชราเช่นนั้น บางคนสงสัยว่าลุงสมัยเป็นใครและเหตุใด เขาจึงดูมีสายตาผูกพันกับห้างแห่งนั้นมากขนาดนี้ ไม่นานนักสื่อข่าวก็เริ่มขุดคุ้ยที่มาของเรื่องนี้นักข่าว ได้เดินทางไปยังตรอกเล็กๆที่ลุงสมัยอาศัยอยู่เพื่อสัมภาษณ์เขาและเรื่องราวของเขาก็ถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน คลิปวิดีโอที่เผยแพร่ออกไปบนโซเชียลมีเดียเริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงมันถูกแชร์ไปหลายหมื่นครั้งคอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามาจนแทบอ่านไม่ทันหลายคนโกรธเคืองที่ห้างหรูปฏิบัติต่อชายชราเช่นนั้นบางคนแสดงความเห็นใจและบางคนตั้งคำถามว่าลุงคนนี้เป็นใครทำไมถึงดูมีสายตาผูกพันกับห้างแห่งนี้ขนาดนั้น ภายในคลิปเป็นภาพของลุงสมัยที่ยืนอยู่หน้าห้างท่ามกลางสายฝนร่างกายของเขาดูเปียกโชกแต่รอยยิ้มบางๆยังคงแต้มอยู่บนใบหน้าแม้ว่าจะถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพูดจาไล่ตะเพิดท่าทางของลุงไม่ได้มีความโกรธเคืองเลยแม้แต่น้อยเขากลับพยักหน้ารับคำพูดของเจ้าหน้าที่ด้วยความสุภาพก่อนจะเดินออกไปอย่างช้าๆไม่มีใครรู้เลยว่าในหัวใจของชายชราคนนั้นเต็มไปด้วยความทรงจำมากมายเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ห้างที่เขาเคยรักห้างที่เขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของมันมานานหลายสิบปีแต่วันนี้เขากลับถูกมองเป็นเพียงคนแปลกหน้าเป็นเพียงคนไร้บ้านที่ไม่สมควรอยู่ใกล้สถานที่หรูหราเช่นนี้ ความคิดเห็นมากมายใต้โพสต์เต็มไปด้วยความไม่พอใจ นี่มันใจร้ายเกินไปแล้ว เขาก็แค่ยืนเฉยๆทำไมต้องไล่กันขนาดนี้ ถ้าคนแก่น่าสงสารขนาดนี้ฉันขอช่วยเหลือเขาได้ไหม ห้างนี้เคยคิดบ้างไหมว่าชายชราคนนี้อาจจะเคยทำงานที่นั่นมาก่อน ขณะที่บางคอมเมนต์เริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวลุงสมัย มีผู้ใช้รายหนึ่งที่บอกว่าเธอเคยเห็นลุงมาก่อน ฉันเคยเห็นลุงคนนี้แถวแถวห้างมานานแล้วนะดูเหมือนเขามาที่นี่บ่อยๆเลย ความคิดเห็นนั้นกระตุ้นให้คนเริ่มสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับลุงสมัยบางคนถึงกับโพสต์ภาพเก่าๆของห้างที่พวกเขาเคยถ่ายไว้ และบังเอิญพบว่ามีรูปของลุงสมัยอยู่ในนั้น ตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีก่อน เขาอยู่ในเครื่องแบบของพนักงานฝ่ายอาคารยิ้มกว้างขณะกำลังยืนตรวจสอบงานซ่อมแซมบางอย่าง นี่ทำให้ทุกคนเริ่มตระหนักว่าลุงสมัยอาจจะไม่ใช่เพียงแค่ชายชราคนหนึ่งที่เดินผ่านไปผ่านมาแต่เขาอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับห้างแห่งนี้มากกว่าที่พวกเขาคิด ขณะเดียวกันสื่อข่าวเริ่มให้ความสนใจกับเรื่องนี้นักข่าวหลายรายพยายามหาตัวลุงสมัยเพื่อสัมภาษณ์ว่าทำไมเขาถึงมายืนอยู่ที่นั่นและเกิดอะไรขึ้นกับเขาในอดีต รุ่งเช้าของวันถัดมาทีมข่าวช่องหนึ่งเดินทางไปยังตรอกเล็กๆที่ลุงสมัยอาศัยอยู่พวกเขาพบกับกระท่อมเล็กๆที่เก่าทรุดโทรมอยู่กลางซอยแคบๆเมื่อนักข่าวเคาะประตูลุงสมัยเปิดออกด้วยสีหน้าประหลาดใจ มีอะไรหรือครับเขาถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล นักข่าวแนะนำตัวก่อนจะถามว่าลุงใช่คนในคลิปที่ถูกไล่ออกจากห้างเมื่อวานใช่ไหมครับ ลุงสมัยยิ้มบางๆก่อนพยักหน้าใช่ฉันเอง ลุงเคยทำงานที่นั่นมาก่อนหรือครับ เมื่อได้ยินคำถามนี้แววตาของลุงสมัยเปลี่ยนไปมันเต็มไปด้วยความคิดถึง และความทรงจำ ที่ถาโถมเข้ามาเขาค่อยๆพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ใช่ฉันเคยทำงานที่นั่นนานมากแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่สะเทือนใจทั้งประเทศ หลังจากบทสัมภาษณ์ของลุงสมัยถูกเผยแพร่สื่อหลายสำนักเริ่มขุดคุ้ยข้อมูลเกี่ยวกับอดีตของเขาและเรื่องราวที่แท้จริงก็ถูกเปิดเผย ลุงสมัยไม่ใช่เพียงชายชราธรรมดาที่มายืนดูห้างอย่างไร้จุดหมายแต่เขาคืออดีต พนักงานที่เคยทำงานให้กับห้างแห่งนี้มานานกว่า สามสิบ ปีเขาเป็นหนึ่งในคนกลุ่มแรกที่ช่วยสร้างห้างขึ้นมาตั้งแต่ยังเป็นเพียงอาคารขนาดเล็กลุงเริ่มต้นจากการเป็นช่างก่อสร้างจากนั้นก็ได้เป็นหัวหน้าฝ่ายดูแลอาคารผู้ที่ทำให้ห้างสรรพสินค้าหรูแห่งนี้ดำเนินไปได้อย่างราบรื่น เขาไม่เคยเรียกร้องอะไรจากบริษัทไม่เคยอู้ไม่เคยบ่นเขาทำงานหนักด้วยความรักและความภักดีจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อผู้บริหารชุดใหม่เข้ามาระบบทุกอย่างเปลี่ยนไปห้างต้องการความทันสมัยต้องการคนรุ่นใหม่ ที่มีความคิดใหม่ลุงสมัยได้รับจดหมายเกษียณพร้อมเงินก้อนสุดท้ายและนั่นคือจุดสิ้นสุดของเส้นทางที่เขาเคยทุ่มเทให้มาตลอด แม้ว่าเขาจะจากไปแล้วแต่หัวใจของเขายังคงอยู่ที่นั่นทุกวันเขายังมองดูสถานที่แห่งนั้น ด้วยสายตาแห่งความรักราวกับเป็นบ้านหลังหนึ่งของเขาเองแต่แล้วเมื่อวันนั้นมาถึงวันที่เขาถูกไล่เหมือนเป็นคนแปลกหน้าราวกับเขาไม่เคยมีตัวตนในห้างนั้นมาก่อนนั่นเป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด เมื่อเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนทั้งประเทศต่างสะเทือนใจผู้คนเริ่มตั้งคำถามกับห้างพวกเขาประณามการกระทำของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและเรียกร้องให้ผู้บริหารออกมารับผิดชอบ และในที่สุดเจ้าของห้างก็ตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด หนึ่งวันหลังจากเรื่องราวของลุงสมัยกลายเป็นข่าวใหญ่ผู้คนทั่วประเทศต่างจับตาดูว่า ห้างสรรพสินค้าหรูแห่งนี้จะทำอย่างไรต่อไปหลายคนเรียกร้องให้ผู้บริหารออกมาขอโทษบ้างถึงขั้นประกาศแบนห้างแห่งนี้เพราะมองว่าเป็นสถานที่ที่ไร้หัวใจ และแล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นเจ้าของห้างสรรพสินค้าประกาศว่าจะเดินทางไปขอโทษลุงสมัยด้วยตัวเอง ข่าวนี้แพร่สะพัดอย่างรวดเร็วนักข่าวและประชาชนจำนวนมากต่างมารวมตัวกันที่บ้านของลุงสมัยเพื่อรอดูเหตุการณ์ขณะเดียวกันลุงสมัยกลับไม่ได้ตื่นเต้นหรือคาดหวังอะไรเขานั่งอยู่หน้าบ้านตามปกติมองดูผู้คนที่มารอคอยด้วยสายตาเรียบเฉย ไม่นานนักรถหรูคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาจอดที่ตรอกแคบๆหน้าบ้านของลุงสมัยประตูรถเปิดออกและชายวัยกลางคนในชุดสูทหรูก้าวลงมาด้วยสีหน้าละอายใจเขาคือคุณวิเชียรเจ้าของห้างสรรพสินค้าชื่อดัง บรรยากาศเงียบลงทันทีคุณวิเชียรก้าวเข้ามาหาลุงสมัยก่อนจะค้อมศีรษะลงต่ำพร้อมกล่าวเสียงหนักแน่นว่า ผมขอโทษครับ คำพูดเพียงสามคำนี้ทำให้ทุกคนตกตะลึงไม่มีใครคิดว่าผู้บริหารระดับสูงจะก้มตัวลงมาขอโทษชายชราเช่นนี้แต่ลุงสมัยเพียงแค่ยิ้มบางๆก่อนพยักหน้ารับโดยไม่แสดงท่าทีโกรธเคือง นักข่าวรีบกรูเข้ามาถามทำไมคุณถึงตัดสินใจมาขอโทษด้วยตัวเองครับ คุณวิเชียรมองไปที่ลุงสมัยก่อนจะถอนหายใจยาวผมได้รับรู้เรื่องราวของลุงแล้วผมรู้ว่าผิดไปจริงๆที่ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นลุงสมัยคือส่วนหนึ่งของห้างเรามาโดยตลอด แต่เรากลับลืมบุญคุณของคนที่เคยสร้างมันขึ้นมา บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงันหลายคนถึงกับน้ำตาคลอเมื่อได้ยินคำพูดนั้น และแล้วคุณวิเชียรก็ทำสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องอึ้งไปมากกว่าเดิม หลังจากที่คุณวิเชียรกล่าวคำขอโทษต่อหน้าสาธารณชน เขาก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เขาคุกเข่าลงต่อหน้าลุงสมัยท่ามกลางเสียงฮือฮาของผู้คนรอบข้าง ผมอยากขอให้ลุงกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของห้างเราอีกครั้ง ทุกคนตกตะลึงนักข่าวรีบจ่อไมค์เข้าไปใกล้ทันที ลุงสมัยเองก็มองเจ้าของห้างด้วยความประหลาดใจ กลับไปเหรอ ลุงถามช้าๆด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา คุณวิเชียรพยักหน้าหนักแน่นครับผมอยากให้ลุงมา เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของห้างงานของลุงไม่ต้องหนัก ไม่ต้องเดินทางไกลแค่กลับมาอยู่ที่นี่แบ่งปันเรื่องราว และประสบการณ์ให้คนรุ่นใหม่ ผมอยากให้ห้างนี้เป็นบ้านของลุงอีกครั้ง คำพูดนั้นทำให้ลุงสมัยเงียบไปชั่วครู่ดวงตาของเขาสั่นไหว ด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเขาไม่เคยคาดคิดว่าตัวเองจะได้รับการยอมรับอีกครั้งหลังจากที่ถูกลืมมานานหลายปี ผู้คนรอบข้างเริ่มปรบมือให้กับท่าทีของเจ้าของห้างหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาเพราะไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึง ลุงสมัยมองไปรอบๆเห็นใบหน้าของผู้คนมากมายที่มองมาที่เขาด้วยความหวังและความอบอุ่น สุดท้ายลุงสมัยก็ยิ้มกว้างออกมาและกล่าวคำพูดที่ทำให้ทุกคนหัวใจพองโต ลุงสมัยเงยหน้ามองคุณวิเชียรดวงตาเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายเขาใช้เวลาครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาและกล่าวว่า ฉันดีใจที่ยังมีคนเห็นคุณค่าของฉัน ฉันไม่ต้องการเงินทองมากมายแค่อยากรู้ว่าสถานที่ที่ฉันรักยังคงต้อนรับฉัน คำพูดของลุงสมัยทำให้ทุกคนรอบข้างซาบซึ้งหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาในขณะที่คุณวิเชียรก็พยักหน้าด้วยรอยยิ้ม จากวันนั้นเป็นต้นมาห้างสรรพสินค้าหรูแห่งนี้ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พนักงานทุกคนได้รับการอบรมให้ตระหนักถึงคุณค่าของบุคคลรอบตัวไม่ใช่แค่ลูกค้าแต่รวมถึงทุกคนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่แห่งนี้ ลุงสมัยกลับมาที่ห้างอีกครั้งแต่คราวนี้ในฐานะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เขาได้รับเก้าอี้ตัวโปรดที่มุมหนึ่งของห้างมีป้ายเล็กๆติดไว้ว่าเก้าอี้ของลุงสมัย ผู้สร้างความอบอุ่นให้กับห้างแห่งนี้ เขาไม่ได้ทำงานหนักเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ทุกครั้งที่มีพนักงานใหม่ เข้ามาพวกเขาจะได้รับฟังเรื่องราวของห้างจากลุงสมัยได้เรียนรู้ถึงความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้และเข้าใจว่าห้างหรูหราแห่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแต่เป็นผลจากหยาดเหงื่อและความทุ่มเทของคนรุ่นก่อน เรื่องราวของลุงสมัยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนมันไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของชายชราที่ถูกไล่ออกแล้วได้รับคำขอโทษแต่เป็นบทเรียนสำคัญที่เตือนใจทุกคนว่าไม่มีใครควรถูกลืมโดยเฉพาะคนที่เคยสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา และจากวันนั้นเป็นต้นมาลุงสมัยก็ไม่เคยถูกไล่ออกจากห้างที่เขารักอีกเลย อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้กับคนที่คุณรักเพราะบางครั้งการให้คุณค่ากับคนรอบตัวอาจเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้ เรื่องราวของลุงสมัยกลายเป็นกระแสไปทั่วประเทศ ไม่ใช่แค่เพราะมันสะเทือนใจ แต่เพราะมันสะท้อนถึงความเป็นจริงของสังคมเรามักหลงลืมคนที่เคยสร้างสิ่งสำคัญไว้เบื้องหลังคนที่เคยทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อให้บางสิ่งเติบโตแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขากลับถูกมองข้ามถูกแทนที่ด้วยสิ่งใหม่ๆ แต่ในครั้งนี้โลกออนไลน์ไม่ได้ปล่อยให้ลุงสมัยถูกลืมอีกครั้งตำนานของเขายังคงถูกเล่าขานผู้คน เริ่มพูดถึงความสำคัญของการให้เกียรติและเห็นค่าคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นอดีตพนักงานผู้อาวุโสหรือใครก็ตามที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จขององค์กร ห้างสรรพสินค้าหรูแห่งนั้นก็ได้รับบทเรียนครั้งใหญ่ พวกเขาเปลี่ยนนโยบายเกี่ยวกับพนักงานเก่าสร้างโครงการสำหรับอดีต พนักงานที่เคยทำงานมายาวนาน และเริ่มให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ของสถานที่มากขึ้น ส่วนลุงสมัยแม้ว่าเขาจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเหมือนเดิมแต่ทุกครั้งที่เขาเดินเข้าไปในห้างผู้คน ก็จะทักทายเขาด้วยรอยยิ้มพนักงานรู้จักชื่อของเขาลูกค้าเข้ามาพูดคุยกับเขาและที่สำคัญเขาไม่ใช่แค่ชายชราธรรมดาอีกต่อไปแต่เป็นสัญลักษณ์ของคุณค่าและความกตัญญูที่ไม่มีวันเลือนหาย และนี่คือเรื่องราวของชายชราคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกมองว่าไร้ตัวตนแต่กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งประเทศ เรื่องราวของลุงสมัยจบลงด้วยความอบอุ่น และแรงบันดาลใจมันไม่ใช่แค่เรื่องของการถูกไล่ออกหรือการได้รับคำขอโทษแต่มันคือบทเรียนของคุณค่าที่เราไม่ควรมองข้าม ชีวิตของคนเราทุกคนมีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหน้าหรือเบื้อง หลังคนที่สร้างบางสิ่งขึ้นมากับมือแต่ถูกลืม หรือแม้แต่คนที่ใช้ชีวิตอย่างเงียบๆแต่มีความหมายต่อใครบางคนเสมอ เมื่อคุณเดินผ่านใครสักคนที่ดูเหมือนเป็นเพียง คนธรรมดา ลองหยุดคิดสักนิดบางทีเขาอาจมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยคาดคิด และสุดท้ายอย่าลืมให้คุณค่ากับคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เคยทำอะไรเพื่อโลกใบนี้เพราะบางครั้งคำพูดเล็กๆน้อยๆอย่าง ขอบคุณ อาจมีความหมายมากกว่าที่เราคิด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวของลุงสมัยแต่มันคือเรื่องราวของเราทุกคน เรื่องราวของลุงสมัยอาจจบลงแล้ว แต่บทเรียนที่เขาทิ้งไว้จะยังคงอยู่ต่อไปมันไม่ใช่แค่เรื่องของความผิดพลาด หรือการขอโทษแต่มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าทุกคนล้วนมีคุณค่า และไม่มีใครสมควรถูกลืม บางครั้งเราอาจมองข้ามคนที่เคยอยู่ตรงนี้ก่อนเราคนที่เคยสร้างสิ่งดีๆไว้ ให้เราได้ใช้ได้อยู่ได้เติบโตคนเหล่านั้น อาจไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเลยนอกจากการได้รับการยอมรับและการให้เกียรติ ในฐานะที่พวกเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ วันนี้คุณอาจเป็นเพียงคนหนึ่งในสังคมแต่วันหนึ่งข้างหน้าคุณเองก็อาจกลายเป็นลุงสมัยของใครบางคน จงอย่าลืมคนที่เคยทำให้เรามีวันนี้ และอย่าลืมให้คุณค่ากับผู้คนรอบตัวเสมอ หากเรื่องราวนี้ทำให้คุณรู้สึกบางอย่างอย่าลืมแบ่งปันออกไป เพราะบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจเปลี่ยนแปลงโลกของใครบางคนได้